ฮัลโหล ฮัลโหลโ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 ล โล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  พลิกชีวิตผู้ข้า ให้นำมาหาแต่สิ่งดี ก้มกราบเอาบารมีของหลวงปู่พระมหา ศิลา ว่า มะอะอุ นะโมวิมุต ตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปามุจสุ พลิกชีวิตผู้ข้า ให้นำมาหาแต่สิ่งดี ก้มกราบเอาบารมีของหลวงปู่พระมหา ศิลา ว่า มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปามุจสุ ว่ามะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปามุจสุ พลิกชีวิตผู้ข้า ให้นำมาหาแต่สิ่งดี ก้มกราบเอาบารมีของหลวงปู่พระมหา ศิลา ว่าสามจบเจ็ดจบเก้าจบหรือร้อยแปดจบเพื่อพลิกชะตานะคะเพื่อนคะช่วงนี้ปาลีรัตน์ก็ ว่า นะโมสามจบอยู่ในใจไว้แล้วนะคือภาวนามา ตอนตลอด จะจะแจ้งสว่างในวันอังคารที่สิบสามพฤศจิกไม่ใช่ที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนคะบรรยากาศการทำงานของปาลีรัตน์ก็จะมีแบบว่า เออ โปรไฟล์แนะนำไม่ได้ถูกเอ่อจำกัดการสร้างรายได้เอาเครื่องมืออ่าไปไปแล้วอ่ะเออปาลีรัตน์ก็เลยงง ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าปาลีรัตน์เนี่ยไปเยี่ยมบ้านเพื่อนน่ะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนน่ะเนาะ เยี่ยมบ้านเพื่อนเมื่อคืนนี้แหละ เออก่อนนอนอ่ะ แล้วก็ไปคอมเมนต์เพื่อนในข่าวข่าวการเมืองนะเพื่อนคะ ข่าวการเมืองช่วงนี้ฮอตนะฮอตฮิตมากเลยอ่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะเจอก็ได้อย่างนี้เนาะเพื่อนนะเราเลยไปลบออกแล้วล่ะเพื่อนคะขอโทษด้วยนะเพื่อนนะเราไปลบเอ่อการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ไว้ที่ข่าวการเมืองนะเพื่อนนะเออมันผิดกฎชุมชนนะเพื่อนค่ะ <coughs> ปาลีรัตน์ก็ไม่อยากจะ ลบคอมเมนต์หรอกนะเพื่อนนะแต่ว่ามันจำเป็นนะคะเพื่อนคะไม่งั้นเราก็ทำงานไปไม่ได้เลยอะนะคะเพื่อนคะปาลีรัตน์มาพูดให้ฟัง มาพูดให้ฟังอะว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันมีป้ายแดงป้ายแดงแดง อ่ะห้าม <laughs> ห้ามสร้างรายได้แล้ว <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนขานะคะเพื่อนคะแล้วก็พิจารณาต่อไปเรื่อยๆก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมาพูดให้กันฟังใหม่นะมันเป็นความรู้นะ ว่าระบบมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน เนี่ยเพื่อนนะระวังนะอย่าผิดกฎชุมชนล่ะ อืม เตือนมาด้วยความหวังดีนะเนี่ยนะเพื่อนนะเพื่อนนะ love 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 เหมือนเดิมบางคนปาริรัตน์ยังไปเยี่ยมบ้านไม่ทัน อ่ามันทำอ่าอะไรตามใจตัวเองไม่ได้ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวไปวันหลัง <laughs> รักนะรักนะ <laughs> ตลกจริงๆ